ครับสวัสดีครับ ครับก็ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ ก็นี่ผมจะลงทั้งไลน์กลุ่มของผมนะครับ หลายกลุ่มนะครับ แล้วก็ผมก็จะลงอ่าที่ใน YouTube ด้วยนะครับ ก็ใครที่แบ่งไก่ไปครับ ไม่ว่าจะเป็น เด็กเจริญฟาร์มหรือนายพลฟาร์มไก่พม่าม้าล่อนะครับ ก็ ดูนะครับ ผมมีตัวเมียนะครับ ตัวเมียนี่คือ เป็นแม่หลักผมเลยนะครับ นี่นะครับ พอดีมันมีเยอะนะครับ ผมจะแบ่งให้นะครับ ผมจะแบ่งให้ ไปทำสายครับ เป็นพม่า ม้าล่อนะครับ เลือดล้านนะครับ วิ่งหัวสูงนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ แต่มันจะมีหลาย เออหลายสายนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวใครชอบตัวไหนครับ ติดต่อมานะครับ เดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนนะครับ ติดต่อมาครับ ก็ตัวนี้ตัวตัวตัวนี้ผมที่มันเตะกันในคลิปนะครับ นี่ผมแบ่งไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ มีคนเอาไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ พอดีมีคลิปนะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวทักมานะครับ เดี๋ยวทักมานะครับนี่ครับ พร้อมไข่ครับนี่เป็นแม่หลักผมทั้งนั้นเลยนะครับ ครับวันนี้ขอสวัสดีแค่นี้นะครับ สวยๆนะครับ ดูบรรยากาศนิดนึงครับ ฝนตกหนักนะครับ มันก็ ไก่ไม่ค่อยจะมีที่อยู่นะครับตกนู่นนะครับ ก็ แฉะๆนะครับ ฝนตกเป็นเดือนนะครับ ตอนนี้นะครับ โอเคนะครับ ครับสวัสดีครับ